สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราก็จะมา สอนวิธีการวางรางรถไฟกันนะครับ ทุกคนครับ เริ่มจากเราจะต้อง craft สิ่งนี้มานะทุกคนซึ่งมันเขาเรียกว่า รางรถไฟนะครับ rail node นะเออ rail node ซึ่งมันก็จะมีแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ พอเราวางปุ๊บเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นเส้นนะครับ ลากมานะครับ ให้เรายืนอยู่ในตำแหน่งที่มันเป็นสีฟ้านะครับ เพราะมันไกลได้สุดน่าจะประมาณสิบห้าบล็อกเหมือนกันนะครับ เออ ถ้าเราวางไกลเกินไปมันจะเป็นสีแดงเห็นไหมทุกคน มันก็จะวางไม่ได้นะครับ มันก็จะวางได้ประมาณเท่านี้นะ อ่า นี่นะครับ พี่ก็จะวางนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะทุกคนนะว่ามันสิบห้าบล็อกจริงหรือเปล่านะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันก็คือระยะสิบห้าบล็อกนั่นแหละ เกมนี้อะไรอะไรก็เกินสิบห้าบล็อกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะสูงสุดคือสิบห้าบล็อกเนาะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็วางอันต่อๆไปแบบนี้นะทุกคนนะ ถ้าเราวางต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมมันจะลากเส้นต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เออ แล้วเราก็สามารถเอามารวมกันอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนถ้าใครที่ วางไปแล้วนะครับ อย่างพี่วางไปแล้วอย่างเงี้ย พี่จะวางต่อจากนี้นะทุกคนนะ เราสามารถถือไว้ในมือแล้วก็เอามาคลิกมันได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมีเส้นสีฟ้าลากต่อออกมาเองนะทุกคนนะ โดยที่เราไม่ได้เสียบล็อกเพิ่มนะครับ เราไม่ได้เสียบล็อกเพิ่ม เห็นไหมจำนวนบล็อกพี่จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่พอพี่วางไปปุ๊บมันถึงจะหายไปเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาคลิกนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ลากนะครับ ลากใครแบบจะวางให้สวยยังไงก็แล้วแต่นะครับ ดีไซน์ไปนะทุกคนนะ บ้านเรานะครับ เราจะวางสูงขึ้นก็ได้นะทุกคนนะ แล้วพี่ก็วางนะครับ คลิกนะครับ เออ แล้วก็มาวางข้างบนเห็นไหม เออ มันก็จะลอยฟ้าขึ้นมานะครับ โดยที่ เราสามารถมาทุบทิ้งได้นะเห็นไหม มันไม่มีผลนะครับ มันไม่มีผลนะ คือไอ้บล็อกนี้มันสามารถวางลอยฟ้าได้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ พี่ก็มาคลิกต่อจากบล็อกนี้นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาลงมาข้างล่างนะครับ มาอ้อมตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาบรรจบกันแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ จบนะครับทุกคนครับ เราก็จะได้ รางรถไฟนะครับ แบบนี้นะทุกคน อ่า อันนี้ก็คือเป็นการวางรางรถไฟนะครับ แบบง่ายๆก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับ ตัวรถนะทุกคนนะ ตัวรถก็คือตัวนี้ครับ เราสามารถคราฟได้นะครับ ด้วยใช้ของแบบนี้นะทุกคนนะ ใช้ Fluorescent Crystal ด้วยนะครับ ต้องได้ลงทะเลนะ แล้วก็จะมีตัวอันนี้เป็น เขาเรียกว่าตัวพ่วงนะครับ เราสามารถวางแต่ตัวพ่วงได้นะทุกคนนะนี่ เราต้องมาวางบนน็อตนะครับทุกคนครับ วางแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ สามารถคลิกขึ้นไปขี่ได้นะครับ แต่ว่า มันก็บังคับได้นะ เออเอาจริงมันก็บังคับได้แล้วนะครับเนี่ยพอเรากดเดินหน้าถอยหลังนะครับมันก็วิ่งไปตามรางได้แล้วนะครับโดยที่ เราไม่ต้องมีหัวรถไฟก็ได้นะ เออไว้นั้นถ้าใครแบบไม่ได้อยากต้องการความเท่นะครับไม่ได้ต้องการความเท่ทำแค่นี้ก็พอนะครับแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานได้แล้วนะครับเพียงพอสำหรับการใช้งานได้ละโอเค เวลาลงแล้วนะครับทุกคนครับ เราก็สามารถแบบทุบๆทุบๆมันให้ตกลงมาจากรางได้ด้วยนะ เอาขวานเอาอะไรทุบนะครับอ่ะพี่เอามีดทุบแบบนี้นะครับ มันก็จะเก็บมานะทุกคนนะแล้วก็มาอยู่ในกระเป๋าเราแบบนี้เนาะเราก็สามารถวางใหม่ได้นะครับเราก็สามารถวางใหม่ได้ ทีนี้เราจะมีรางรถไฟอีกสีหนึ่งนะครับมันเป็นสีแดงนะอันนี้ต้องใช้ฟราโมนะครับในการทำนะเอออันนี้จะแตกต่างจากเมื่อกี้ยังไงนะครับอ่ะพี่จะวางตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ต่อเข้าไปแบบนี้เนาะ ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับไอ้สีแดงๆนะบางทีเวลาเราวิ่งรถไฟมานะครับแล้วมันเร็วไม่พอนะครับสังเกตนะอันนี้คือพี่มาแบบช้าๆนะครับแล้วเวลามันต้องขึ้นเนินเห็นไหมทุกคน มันจะขึ้นเนินไม่ค่อยไหวแบบนี้ครับเออถ้าเราเร่งความเร็วมาไม่พอมันจะไม่ขึ้นเนินนะครับตัวสีแดงนี่คือประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับก็คือเวลาเรา รถรางเราวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับมันจะช่วยเร่งกระแสนะทุกคนนะให้รถเราเร็วขึ้นนั่นเองครับแต่ว่ามันจะต้องได้รับกระแสไฟนะเราก็ต้องปล่อยกระแสไฟจ่ายเข้าไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เติมกระแสไฟเข้าไปเห็นไหมทุกคนสังเกตนะครับรางที่ต่อจากมันอ่ะจะกลายเป็นสีรุ้งแล้วครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งผ่านรางสีรุ้งนะมันจะเร็วปู๊ดครับทุกคนครับมันจะเร็วปู๊ด อ่าดูนะครับพี่ก็จะไปแล้วนะครับ พอมาถึงรางนะครับ จึ๊บ มันก็จะขึ้นได้เห็นไหมทุกคนเออมันก็จะขึ้นได้เพราะมันมีแรงส่งมาจากตรงไอ้สีชมพูนะครับทุกคนครับ ส่วนอีรถนี้มีประโยชน์อะไรอ่ะ นะครับทุกคนครับเออรถนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะ ก็คือมันมีไฟ นะครับพี่ว่าประโยชน์คือมันมีไฟ อันนี้คือพี่กดเดินหน้าด้วยนะครับเพื่อให้มันวิ่งเนาะเพราะเป็นรางธรรมดานะครับ เออแต่พอมันถึงสีชมพูมันก็จะวิ่งเองนะครับพอมันลงมาข้างล่างนะครับมาแถวๆนี้มันก็จะมาหยุดนะครับเออแรงมันจะมาหมดแถวๆนี้นะครับแล้วพี่ก็กดเดินหน้านะครับ มันก็จะมาขึ้นเนินตรงนี้เองเห็นไหมทุกคนแล้วก็มาลงตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับถ้าเรารถต่อกันยาวๆแบบนี้นะแล้วพี่นั่งคันหลังสุดนะครับเออคันหลังสุดจะบังคับไม่ได้นะครับเออจะไม่สามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ มันบังคับได้แค่ คนที่นั่งหน้าสุดคนเดียวเท่านั้นนะทุกคน ถ้าใครอยากให้ตัวของรางรถไฟเรามันเป็นสีรุ้งทั้งหมดนะครับเราก็จะต้องวาง รางรถไฟที่มันเป็นสีแดงทั้งหมดนะทุกคนนะเออแบบนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้วิธีการ วางรางรถไฟจากบ้านเราอะไปตามจุดทรัพยากรต่างๆครับที่เราจะต้องไปเก็บเช่นเหมืองเช่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆมามันมีระบบวาร์ปนะเออเราก็จะวาร์ปไปตามใช้เครื่องวาร์ปแทนนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้รางรถไฟกันแล้วนะเราสามารถเอาไปประดับบ้านได้นะครับเออสามารถเอาไปประดับบ้านได้แต่บางคนก็อาจจะยังชอบอยู่นะเออบางคนก็อาจจะยังชอบอยู่ด้วยความคลาสสิกนะครับรถไฟนะครับเออความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย เอาละครับนี่ก็คือรางรถไฟที่พี่ทำมานะทุกคนนะแล้วก็ เปิดไฟให้นะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นสีรุ้งทั้งหมดนะครับเป็นสีรุ้งทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะลองขี่ดูนะครับทุกคนครับ เตรียมตัวนะครับทุกคนครับไป มันก็จะเร็วมากนะทุกคนนะนี่คือพี่แบบกดเดินหน้านิดเดียวนะครับแล้วพี่ไม่กดอีกนะครับแต่ว่า ถ้าเราให้มันไปเองนะทุกคนนะทำให้มันไปเองเนี่ย มันจะยังไปได้ไม่ถึงกับเอ่อขึ้นเนินนะครับเออมันจะยังขึ้นเนินไม่ไหวแม่แล้วก็ตกลงมาในน้ำนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ต้องเอามีดฟันสี่ครั้งนะครับจะเด้งออกมานะ อ่าเอาใหม่นะครับทุกคนครับเราต้องแบบเดินหน้าค้างไว้เลยนะครับเออต้องบังคับให้เดินหน้าด้วยมันถึงจะมีกำลังในการขึ้นนะครับทุกคนครับสังเกตว่าเวลารถไฟมันวิ่งเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอยู่นอก อะไรนะ มันอยู่ข้างนอกนะมันอยู่ข้างนอกรางนะครับเออนี่ก็ เป็น เป็นความพิเศษของเกมนี้นะในเวอร์ชันปัจจุบันนี้นะครับรถไฟสามารถแบบ ขับแวะออกไปนอกรางได้นะครับดูนะทุกคนนะ ดูนะครับเดี๋ยวจังหวะเลี้ยวนะครับเนี่ยเห็นไหม เออมันจริงๆแล้วถ้ามันมันโค้งสวยนะจังหวะที่มันเลี้ยวจริงๆมันโค้งสวยนะมันสวยกว่าไอ้ รุ้งที่เราเห็นอะเออรุ้งเราที่เราเห็นอะแต่รุ้งเราเห็นไอ้ตรงรางจริงๆอะมันวางยังไงของมันก็ไม่รู้นะครับอืม อ่ะนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานรถไฟนะครับเออเป็นวิธีการใช้งานรถไฟก็ประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าทำรางสีรุ้งนะครับก็คือวางเป็นสีแดงแล้วก็เติมกระแสไฟเข้าไปแบบนี้นะครับเออใช้บล็อกอันนี้ถูกสุดละใช้ beamer นะครับแล้วก็ใส่ ตัวของสวิตช์เข้าไปแบบนี้นะทุกคนนะแปะเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะทำให้มันกลายเป็นสีรุ้งได้นะครับเมื่อก่อนอะเราวางอย่างนี้ได้นะทุกคนนะเอาวางไว้บนบล็อกอย่างนี้ใช่ไหมเออเสร็จแล้วเราก็เอาสวิตช์นะครับแปะลงไปข้างล่างแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะได้รับกระแสไฟตอนนี้มันไม่ได้แล้วนะครับเออถ้าเอา beamer วางแล้วก็ส่งกระแสไฟไปข้างใต้แบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับก็ยังไม่ได้เราจะต้องวางตัวของสายไฟอ่ะให้มันชี้เข้าไปที่ ตัวของรางรถไฟสีแดงตัวนี้เลยนะครับเออแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดแบบนี้นะครับมันถึงจะทำงานได้นะมันถึงจะทำงานได้ หรือใครที่ปลดล็อกบล็อกนี่มานะครับ เออ บล็อกเซเลเทียมนะครับ สามารถเอาบล็อกเซเลเทียมวางไว้ข้างใต้มันก็ได้นะครับ แบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะจ่ายกระแสไฟรอบทิศนะครับ ก็จะได้รับกระแสไฟเหมือนกันนะครับ เออ แต่นี่คราฟแพงนะครับ ใช้ ใช้สิบอัน โอ้โห ใช้เยอะ ใช้เยอะ ใช้เยอะครับ ปกติเราก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครต้องการความไวนะ แต่จริงๆแล้วแค่สีขาวก็ไปได้นะครับ เออ เพราะยังไงเราก็ต้องบังคับอยู่ดีนะ ยังไงก็ต้องบังคับอยู่ดีนะครับ ถ้าไม่บังคับเลยเนี่ย ไปไม่ถึงนะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่บังคับเลยไปไม่ถึงนะ เนี่ยพี่จะให้ดูนะครับ เนี่ยพี่ปล่อยให้มันไหลเองนะครับ มันก็จะไหลช้าๆครับ มันก็จะไหลช้าๆ มันแต่มันไปนะครับ ถ้าไปทางเรียบอ่ะ มันไปได้นะครับ แต่ถ้ามันเจอทางเนินเมื่อไหร่ มันขึ้นไม่ไหวนะครับ ดูนะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นไม่ไหวนะครับ เรายังไงเราก็ต้องส่งนะครับ ก็คือเราก็ต้องบังคับส่งขึ้นไปอยู่ดีนะครับ เพื่อเร่งความเร็วมันนะ อันนี้พี่ก็เร่งขึ้นไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นไปได้นะครับ นี่มันก็จะขึ้นไปได้นะครับ และวิธีการลงจอดนะครับ เอาลงจอดในน้ำ เออ รถมันจะได้ไม่กระเด็นไปไหนนะครับ มันก็จะคาอยู่ตรงนี้ ทุบหนึ่งสองสามสี่ อ่า โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ